สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัพเพสามก๊กกับผมอาจารย์มิกซ์ครับดร.ณัฐกฤตเปาอินวันนี้ครับ agenda หรือวาระที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือฮ่องเต้พระองค์สุดท้ายของแซ่โจเรารู้กันดีนะครับว่าแซ่โจนั้นจริงๆก็สืบสานกันมานานมากครับโดยโจโฉนั้นเป็นผู้ที่สามารถครอบครองอำนาจของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกแม้ว่าตัวของโจโฉตลอดทั้งชีวิตของโจโฉนั้นโจโฉจะไม่เคยนะครับที่จะได้ขึ้นเป็นองค์ฮ่องเต้สูงสุดก็คือเป็นอ๋องแต่โจโฉนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่กุมอำนาจของราชสำนักฮั่นตะวันออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชสมัยของจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวเมื่อโจโฉได้ลาโลกไปบุตรชายของโจโฉอย่างโจผีก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นองค์ฮ่องเต้เพราะว่าโจผีแม้ว่าในขณะนั้นตอนแรกเนี่ยโจผีก็เป็นวุยอ๋องต่อจากโจโฉนะครับเรียกว่าเป็นรัชทายาทในทางอ๋องได้ขึ้นเป็นวุยอ๋องแทนโจโฉแต่สุดท้ายโจผีก็ตัดสินใจที่จะโค่นล้มราชวงศ์ฮั่นตะวันออกโดยตั้งตัวเองขึ้นเป็นองค์ฮ่องเต้สืบต่อมายังโจยอยโจฮองโจมอและฮ่องเต้พระองค์สุดท้ายของตระกูลโจก็คือฮ่องเต้โจฮวน ฮ่องเต้โจฮวนนั้นได้ขึ้นครองราชย์หลังจากที่ฮ่องเต้โจมอได้ถูกปลิดชีวิตโดยลูกน้องของสุมาเจียวเมื่อฮ่องเต้โจฮวนได้ขึ้นครองราชย์เป็นองค์ฮ่องเต้แล้วสุมาเจียวก็ได้รับการแต่งตั้งให้กลายเป็นมหาอุปราชดังเดิมในขณะนั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแผ่นดินลูกศิษย์ของขงเบ้งอย่างเกียงอุยนั้นก็ไม่ลดราวาศอกนำกำลังทหารมุ่งหน้าเป็นสามสายแล้วไปทำการบรรจบกันที่บริเวณด่านเขากีสารด่านเขากีสารนั้นขงเบ้งยกไปหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านเงื้อมือนะครับของสุมาอี้ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ในขณะนั้นได้เกียงอุยเป็นผู้ที่สืบสานต่อปณิธานของขงเบ้งต้องการที่จะเข้าตีและรวมแผ่นดินให้จงได้ตามปณิธานของอาจารย์ของเกียงอุยอย่างท่านจูกัดเหลียงขงเบ้งเกียงอุยกรีธาทัพไปก็ไปเผชิญหน้ากับนายทหารคนสำคัญของวีก๊กอย่างเต่งง่ายการต่อสู้นั้นมีความคู่ขี้สูสีเป็นยิ่งนักแต่สุดท้ายตัวของเกียงอุยนั้นก็ไม่สามารถที่จะปราบเต่งง่ายไม่สามารถที่จะยึดด่านเขากีสารได้สำเร็จลุล่วงไปได้นั่นก็เลยทำให้เต่งง่ายนั้นก็มีความดีความชอบอยู่หลายต่อหลายครั้งสุดท้ายเกียงอุยก็พยายามที่จะกรีธาทัพมาเข้าตีด่านเขากีสารก็ใกล้ที่จะบรรลุผลแล้วแต่ด้วยความที่ฮ่องเต้เล่าเซียนแห่งจกก๊กนั้นเชื่อคำสอพรยุแยงตะแคงรั่วของขันทีคนสนิทจึงได้ทำการเรียกตัวนะครับมีพระราชโองการออกหมายเรียกให้เกียงอุยนั้นนำกองทัพกลับมาเกียงอุยนั้นก็ดื้อครับดื้อดึงดันถึง3ครั้ง3คราแต่สุดท้ายก็ทานทนความดื้อไม่ได้ก็ทำการถอยร่นกลับไปอยู่ที่ด่านในบริเวณเขตอิทธิพลของฝ่ายเสฉวนจกก๊กหลังจากนั้นฝ่ายของสุมาเจียวซึ่งเป็นมหาอุปราชก็ไม่รอช้าได้ส่งให้เต็งงายและจงโฮยนำกองทัพไปทำการเข้าตีจกก๊กในขณะที่เกียงอุยนั้นนำทหารไปทำการฝึกอยู่ไกลพอสมควรเป็นดินแดนที่อยู่ไกลพอสมควรจากใจกลางศูนย์กลางอำนาจของ จกก๊กเพื่อจะได้ไม่ถูกครอบงำด้วยอำนาจราชสำนักนี่สังเกตได้เห็นเลยนะครับว่าขันทีและขุนนางต่างๆที่อยู่ใกล้ชิดกับจักรพรรดิเล่าเซียนนั้นมีความไม่ไว้วางใจต่อเกียงอุยเพราะเกรงว่าเกียงอุยนั้นจะทำรัฐประหารยึดอำนาจจากจักรพรรดิเล่าเซียนเกียงอุยเองก็กลัวว่าตนเองนั้นจะโดนจักรพรรดิเล่าเซียนที่อาจจะถูกยุแยงตะแคงรั่วโดยบรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายโดยบรรดาขันทีทั้งหลายมาประหารชีวิตตัวเองจึงได้นำกำลังทหารจำนวนมากพอสมควรหลายหมื่นไปตั้งปักหลักอยู่ที่ดินแดนหลงเสเพื่อรอโอกาสบุกไปทางด้านด่านเขากีสารตามปณิธานของขงเบ้งอีกครั้งอีกคราแต่ในขณะนั้นเนี่ยสุมาเจียวแห่งวุยก๊กนั้นก็เห็นว่าเป็นจังหวะที่เหมาะเหม็งสั่งการให้เต็งงายและจงโหยนำกำลังทหารไป2ทางโดยฝ่ายของจงโหยนั้นจะทำการล่อหลอกเข้าตีกองทัพของฝ่ายเกียงอุยเพื่อเป็นการยันค้ำยันคอหอยลูกกระเดือกของเกียงอุยเอาไว้ในขณะที่เตงงายนำกำลังทหารไปทางด้านความทุรกันดารขึ้นเขาลงห้วยเป็นเส้นทางที่มนุษย์มนาเขาไม่เดินกันเพื่อทำการเข้าตีเสฉวนในทางอ้อมเต็งงายแทบจะเอาชีวิตไม่รอดทหารบาดเจ็บไปมากมายในระหว่างทางในการเดินทัพผ่านทางเส้นทางทุรกันดารขึ้นเขาลงห้วยอย่างลำบากลำบนแต่สุดท้ายก็สามารถไปถึงที่ประตูเมืองของเสฉวนได้เป็นที่เรียบร้อยเต็งงายสามารถบุกไปถึงหน้าประตูเมืองจักรพรรดิเล่าเซียนแห่งจกก๊กออกมายอมสวามิภักดิ์ยอมพ่ายแพ้เปิดประตูเมืองไม่ทำการรบกับเต็งงายสุดท้ายจกก๊กก็ตกเป็นเมืองขึ้นเมืองประเทศราชของฝ่ายวุยก๊กการเดินทางก็ได้พาตัวให้ฮ่องเต้เล่าเซียนเดินทางไปถึงใจกลางศูนย์กลางอำนาจของวุยก๊กโดยฮ่องเต้เล่าเซียนนั้นถูกปลดและถูกลดระดับจากฮ่องเต้กลายเป็นแค่กงซึ่งเป็นฐานะของพวกเมืองประเทศราชเท่านั้นในขณะที่เกียงอุยนั้นก็พยายามที่จะสู้หาแผนวางแผนต่างๆเพื่อจะได้จัดการเต็งงายกับจงโฮยให้สำเร็จและถึงแม้ว่าตัวของเกียงอุยนั้นจะต้องลาโลกไปแต่แผนการของเกียงอุยก็ทำให้เต็งงายและจงโฮยนั้นจะต้องลาโลกไปเช่นเดียวกันหลังจากนั้นความดีความชอบทั้งหลายในการสามารถที่จะผนวกเอาวุยก๊กกับจกก๊กเข้าด้วยกันด้วยความสามารถในการวางแผนการบังคับบัญชาและบารมีของสุมาเจียวลูกชายของสุมาอี้ผู้นี้ก็ทำให้บรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายต่างกราบทูลไปยังจักรพรรดิโจฮวนขอให้จักรพรรดิโจฮวนนั้นยกระดับจากมหาอุปราชของสุมาเจียวขึ้นเป็นจิ้นอ๋องก็คือพูดง่ายๆครับให้สุมาเจียวได้ขึ้นเป็นท่านอ๋องแต่เป็นจิ้นอ๋องจักรพรรดิโจฮวนอยู่ในฐานะของหุ่นเชิดไม่แพ้กับเรื่องราวในสมัยที่จักรพรรดิเฮียนเต้เป็นหุ่นเชิดของโจโฉกงกรรมกงเกวียนกลับมาอีกหนึ่งครั้งโดยตัวของจักรพรรดิโจฮวนก็เป็นหุ่นเชิดของสุมาเจียวทำให้จักรพรรดิโจฮวนถูกบังคับและสุดท้ายก็ต้องยินยอมที่จะทำการมีพระราชโองการแต่งตั้งให้สุมาเจียวได้ขึ้นเป็นจิ้นอ๋องสมใจในเวลาต่อมาก็มีบรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายที่สพล หรืออาจจะเห็นความดีความชอบเห็นบารมีของจิ้นอ๋องอย่างสุมาเจียวบอกว่าจักรพรรดิโจฮวนนั้นไม่ได้มีท่าแล้วก็อยากจะให้จิ้นอ๋องผู้นี้นั่นก็คือสุมาเจียวได้ขึ้นครองราชย์เป็นองค์ฮ่องเต้เป็นปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์จิ้นเสียเลยจิ้นอ๋องก็คิดอยู่นานสองนานแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจเสียทีก็คงคิดจะเอาอย่างวีอ๋องโจโฉในอดีตแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็มีเรื่องราวที่อยู่นอกเมืองปรากฏว่ามีเซียนปรากฏตัวออกเที่ยวเป่าประกาศว่าราชวงศ์วุยนั้นกำลังจะสิ้นแล้วและจะมีราชวงศ์ใหม่จะมีฮ่องเต้ใหม่มาทดแทนในอีกไม่ช้านานแล้วก็หายตัวไป เรื่องราวนี้มาเข้าหูของสุมาเจียวทำให้บรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายต่างอวยยศอยากจะให้สุมาเจียวนั้นได้ขึ้นครองราชย์เป็นองค์ฮ่องเต้แห่งราชวงศ์จิ้นโดยทำการโค่นล้มราชวงศ์วุยของตระกูลของโจโฉนี่ให้หายไปจากแผ่นดินสุมาเจียวดีใจเป็นยิ่งนักนี่คือนิมิตหมายอันดีเป็นโอกาสที่สุมาเจียวนั้นจะได้ขึ้นครองราชย์จะได้ขึ้นครองราชย์เป็นองค์ฮ่องเต้สุมาเจียวจัดแจงเสร็จสรรพเตรียมตัวที่จะขึ้นเป็นองค์ฮ่องเต้หากแต่ว่าเมื่อใกล้เวลาที่ตนเองนั้นจะประกอบพิธีก็เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างแสนสาหัสไม่รู้สาเหตุของโรคว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ก็คงจะเป็นว่าบุญบารมีไม่ถึงกระมังครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าสุมาเจียวนั้นเกิดอาการพูดไม่ได้ซะอย่างนั้นแล้วก็ใกล้ที่จะเสียชีวิตบรรดาขุนน้ำขุนนางก็ถามว่าเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรจะสั่งเสียหรือไม่สุมาเจียวไม่พูดพูดไม่ออกอยากจะพูดจริงๆไม่ใช่ไม่พูดครับพูดไม่ออกแล้วเอามือชี้ไปที่หน้าไปที่ปากของสุมาเอียนนั่นคือองค์ชายรัชทายาทของสุมาเจียวแล้วสุมาเจียวก็ลาโลกไปทำให้สุมาเอียนนั้นซึ่งเป็นองค์รัชทายาทของจิ้นอ๋องได้ขึ้นมาเป็นจิ้นอ๋องแทนสุมาเจียวบิดาของตนเองนั่นเองครับ หลังจากที่สุมาเจียวนั้นได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับเรื่องราวมันก็เกิดความโกลาหลเป็นยิ่งนักครับเพราะว่าสุมาเอียนนั้นได้ขึ้นครองราชย์เป็นจิ้นอ๋องต่อจากสุมาเจียวอันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับสุมาเจียวต้องการที่จะตั้งลูกชายคนรองที่ชื่อว่าสุมาฮิวขึ้นเป็นจิ้นอ๋องนะฮะเป็นองค์ชายรัชทายาทเพื่อจะได้ขึ้นมาสืบราชสันตติวงศ์เป็นจิ้นอ๋องต่อจากพระองค์นะครับหากแต่ว่าบรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายก็มีการขัดขวางนะครับจริงๆจะเรียกว่าขัดขวางก็คงไม่เชิงมันขัดขวางในทีแต่ว่ามีความห่วงใยว่าถ้าเกิดสุมาเจียวไปตั้งเอาสุมาฮิวซึ่งเป็นลูกชายคนรองมาเป็นจิ้นอ๋องแล้วในอนาคตนะฮะมันก็จะเกิดการที่พี่น้องนั้นก็ต้องมาฆ่าล้างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขุนนางก็เลยทำการเสนอไปยังสุมาเจียวก่อนหน้านี้ให้ตั้งสุมาเอียนลูกชายคนโตของสุมาเจียวขึ้นเป็นองค์ชายรัชทายาทต่อจากพระองค์นะครับสรุปแล้วสุมาเจียวก็เลยเชื่อตามขุนนางครับตั้งให้สุมาเอียนนั้นได้ขึ้นเป็นองค์ชายรัชทายาทสืบราชสันตติวงศ์นะฮะต่อจากพระองค์ในอนาคตต่อไป แล้วกาลเวลาก็มาถึงครับเมื่อสุมาเจียวนั้นแหม สถานการณ์มาสุกงอมแต่ตนเองนั้นไม่มีวาสนาแล้วครับที่จะได้ขึ้นเป็นองค์ฮ่องเต้ครับก็มาล้มป่วยแล้วก็ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเมื่อสุมาเจียวนั้นได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วบรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายก็ได้อัญเชิญนะครับให้องค์ชายรัชทายาทอย่างสุมาเอียนนั้นได้ขึ้นเป็นจิ้นอ๋องนะฮะต่อจากสุมาเจียวองค์ชายรัชทายาทอย่างสุมาเอียนนั้นพอได้ขึ้นเป็นจิ้นอ๋องแล้วก็ตัดสินใจครับนะฮะที่จะเรียกระดมขุนน้ำขุนนางทั้งหลายเพราะในใจของสุมาเอียนจิ้นอ๋องพระองค์ใหม่เนี่ยมีความมักใหญ่ไฟสูงไม่พอเสียแล้วครับต้องการที่จะเป็นองค์ฮ่องเต้เสียเองครับก็ทำการเรียกนะให้บรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายมารวมตัวกันเพื่อทำการประชุมหารือในสิ่งที่พระองค์นั้นต้องการแน่นอนครับว่าท่านผู้ชมครับบรรดาขุนนางทั้งหลายนั้นก็มีความคิดต่างๆนานาส่วนหนึ่งก็ยังมีความรู้สึกผิดในใจนะครับที่จะคิดก่อการกบฏช่วยเหลือสุมาเอียนให้ขึ้นครองราชย์เป็นองค์ฮ่องเต้สุมาเอียนทำการถามไปยังขุนน้ำขุนนางทั้งหลายในที่ประชุมทั้งปวงว่าท่านทั้งหลายคิดเห็นเช่นไรคิดว่าระหว่างโจโฉกับบิดาของพระองค์อย่างสุมาเจียวใครที่เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่ากันขุนนางทั้งหลายก็บอกว่าแน่นอนคนที่ใหญ่กว่าต้องเป็นสุมาเจียวเป็นแน่แท้เพราะโจโฉนั้นถึงแม้ว่าจะมีอำนาจมากมายแล้วก็มีองค์พระเจ้าเฮียนเต้หรือฮ่องเต้เฮียนเต้เนี่ยเป็นหุ่นเชิดแต่บรรดาอาณาประชาราษฎร์ก็ไม่ได้เห็นว่าวุยอ๋องโจโฉนั้นจะสามารถขึ้นเป็นองค์ฮ่องเต้ได้หากแต่ว่าพี่น้องประชาชนราษฎรทั้งหลายเห็นว่าท่านสุมาเจียวนั้นมีคุณูปการเสียยิ่งกว่าโจโฉด้วยเหตุที่ว่าสุมาเจียวเป็นคนที่สามารถรวบรวมแผ่นดินไปยึดครองจกก๊กมาเป็นของวุยก๊กได้เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความเหนือชั้นกว่าย่อมจะต้องเป็นท่านสุมาเจียวพระราชบิดาของจิ้นอ๋องสุมาเอียนเป็นแน่แท้สุมาเอียนจึงได้ทำการถามไถ่ไปยังบรรดาขุนนางว่าคิดเห็นเป็นประการใดถ้าพระองค์นั้นจะขึ้นครองราชย์เป็นองค์ฮ่องเต้บรรดาผู้คนต่างๆนะครับขุนนางที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็เกิดอาการทำตัวไม่ถูกครับมีส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดของสุมาเอียนที่จะขึ้นครองราชย์เป็นองค์ฮ่องเต้เสียเองหากแต่ว่าน้ำมันก็ท่วมปากแล้วครับไม่สามารถครับที่จะทำการปฏิเสธได้เพราะถ้าพูดตรงไปต้องลาโลกแบบไม่สมัครใจเป็นแน่แท้ครับแหมพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากต่อหน้าสุมาเอียนจะลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ ดังนั้นครับทุกคนก็บอกพระองค์ขึ้นเลยขึ้นไปเลยโอ้โหสุมาเอียนก็บอกไม่ได้ต้องการคำ approve อะไรนะฮะแค่ต้องการฟังเสียงให้มัน confirm ในใจหัวใจมันเรียกร้องอยากจะขึ้นเป็นองค์ฮ่องเต้เสียเหลือเกินครับนะจิ้นอ๋องสุมาเอียนไปทำการเข้าเฝ้าต่อฮ่องเต้โจฮวนแล้วครับแห่งราชวงศ์วุยเพื่อทำการหารือกับเรื่องนี้อย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะแต่การที่ไปทำการปรึกษาหารือนะฮะกับฮ่องเต้โจฮวนนะฮะผู้ซึ่งเป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าโจโฉเนี่ยสุมาเอียนจิ้นอ๋องไม่ได้เข้าไปพบแบบเรียบร้อยนะครับแต่เข้าไปพร้อมกับทำการพกกระบี่เดินเข้าไปอย่างอ้าวเอาอ้าวครับเดินคาดกระบี่จับกระบี่เดินเข้าไปอ้าวเอาอ้าวครับไปอยู่ต่อหน้าเบื้องหน้าของพระองค์ครับแล้วก็ถามไปยังจักรพรรดิโจฮวนว่า จักรพรรดิโจฮวนท่านคิดว่าแผ่นดินที่สงบสุขแบบนี้มันเป็นเพราะใครกันเล่าท่านโจฮวนโจฮวนก็เลยตอบไปยังจิ้นอ๋องสุมาเอียนว่าท่านสุมาเอียนไอ้การที่แผ่นดินเนี่ยมันสงบสุขอยู่นี่มันก็เป็นเพราะว่าพระอัยยิกาของพระองค์ไงนั่นก็คือท่านสุมาอี้สามารถที่จะทำให้แผ่นดินนี้การปกครองนี้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างมันเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะท่านสุมาอี้สุมาเอียนก็เลยบอกไปยังพระเจ้าโจฮวนว่าพระองค์รู้เนี่ยฝ่าบาทรู้ก็ดีอยู่แล้วแล้วฝ่าบาทเนี่ยรู้ไหมว่าตัวฝ่าบาทเนี่ยไม่ได้เรื่องปกครองในแผ่นดินเนี่ยไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยกิจการพลเรือนก็ทำไม่สำเร็จที่จะทำให้กันเกิดความเป็นสงบสุขเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วพระองค์จะมากอดอำนาจอยู่แบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือข้าสุมาเอียนเห็นว่าพระองค์เนี่ยควรจะยกราชสมบัติให้ผู้อื่นที่เหมาะสมจะดีเสียกว่าจักรพรรดิโจฮวนโอ้โหงานเข้าแล้วมือกุมแล้วครับกุมขมับแล้วครับกุมหมับกุมหมับไม่ได้เรื่องได้ราวแล้วเหตุการณ์มันชักจะบานปลายอุตส่าห์พูดอวยไปเหตุไฉนกันเล่าจะมายึดเอาราชบัลลังก์เสียนี่กระไรจักรพรรดิโจฮวนก็เลยพูดไปยังจิ้นอ๋องสุมาเอียนว่าท่านสุมาเอียนในสมัยที่วุยอ๋องโจโฉนั้นสามารถปราบแผ่นดินให้อยู่อย่างเป็นสุขสงบได้พระองค์ก็ต้องใช้พระปรีชาสามารถเป็นยิ่งแล้วแล้วตัวของจักรพรรดิโจฮวนเนี่ยก็ไม่เคยที่จะทำให้แผ่นดินจะต้องเดือดร้อนก็อยู่กันอย่างมีความสุขมิเห็นหรือแล้วแบบนี้ฮ่องเต้โจฮวนจะมายกราชสมบัติให้กับผู้อื่นได้อย่างไรจักรพรรดิโจฮวนเห็นว่าในที่ประชุมแห่งนั้นก็รับฟังพระองค์อยู่ไม่มีใครที่จะขัดพระองค์จึงได้ถามไปยังที่ประชุมว่าขุนนางเห็นตรงกันกับโจฮวนหรือเปล่าปรากฏว่าขุนนางทั้งหลายครับกลัวครับกลัวจิ้นอ๋องสุมาเอียนมากไม่มีใครกล้าปริปากแม้แต่นิดเดียวเลยครับไม่มีใครกล้าแม้แต่นิดเดียวจักรพรรดิโจฮวนรู้แล้วว่าแถวนั้นใครใหญ่ก็จึงยอมครับยินยอมที่จะสละราชสมบัติราชบัลลังก์ให้กับจิ้นอ๋องสุมาเอียนโดยปริยายจิ้นอ๋องจึงรับเรื่องนั้นไว้เป็นธุระของตัวเองในที่สุดในเดือน2ขึ้น1ค่ำตรงกับพุทธศักราช808 ปรัมพิธีก็จัดขึ้นโดยเป็นการสละราชบัลลังก์ของจักรพรรดิโจฮวนแห่งราชวงศ์วุยส่งต่อราชบัลลังก์ตราพระราชรัญจกรและเครื่องยศทั้งหลายของฮ่องเต้ส่งมอบให้กับสุมาเอียนเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์จิ้นจักรพรรดิสุมาเอียนรับกระบี่อาญาสิทธิ์รับเครื่องต่างๆจากฮ่องเต้โจฮวนไม่สิครับอดีตฮ่องเต้โจฮวนแล้วจักรพรรดิสุมาเอียนแห่งราชวงศ์จิ้นก็ทำการชูกระบี่ขึ้นฟ้าประกาศว่าจักรพรรดิเฮียนเต้แห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกครองราชย์มาถึง25 ปีแต่มาเจอพวกโจรแซ่โจเหล่านี้โค่นล้มพระอำนาจของพระองค์มาบัดนี้ข้าสุมาเอียนได้ปราบโจรร้ายกบฏแห่งตระกูลโจไปเป็นที่เรียบร้อยเชิดชู ความยิ่งใหญ่ให้กับแผ่นดินมีความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นบัดนี้กสุมาเอียนขึ้นเป็นใหญ่ในแผ่นดินแล้วก็จะขอตั้งให้โจฮวนได้เป็นตันลิวอ๋องไปอยู่ที่เมืองกิมเสียอยู่ให้เรียบร้อยเจ้าจงรับคำสั่งโจฮวนโจฮวนก็ก้มลงคำนับน้ำตาอาบหน้าเป็นอันสิ้นสุดราชวงศ์วุยความพยายามของโจโฉโจผีโจยอยโจฮองโจมอหรือโจอะไรทั้งหลายจบที่โจฮวนมันก็จบสิ้นลงนั่นคือการล่มสลายของราชวงศ์วุยของโจโฉและถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ที่สุมาอี้ผู้เป็นพระราชอัยยิกาของจักรพรรดิสุมาเอียนนั้นได้พร่ำสร้างส่งมอบอำนาจต่อมาอย่างสุมาสูสุมาเจียวและสุมาเอียนก็สามารถที่จะประกาศศักดาของตระกูลสุมาขึ้นเป็นปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์จิ้นโดยยังเหลือเพียงแค่ตระกูลซุนเท่านั้นที่ฝ่ายของสุมาจะต้องปราบให้สิ้นซากและนี่ก็คือเรื่องราวการล่มสลายของราชวงศ์วุยที่โจโฉนั้นมีความพยายามในการก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจบลงด้วยหลานชายแท้ๆของสุมาอี้แล้วก็ตามประวัติศาสตร์แล้วสุมาเอียนนั้นก็ถือว่าเป็นหลานคุณตาอย่างอ่องหลองนั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องราวนะครับการล่มสลายของราชวงศ์วุยนะฮะที่โจโฉนั้นได้ส่งต่อความสำเร็จแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์วุยก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นจากจักรพรรดิโจผีนะครับบุตรชายของโจโฉ โจผีก็ส่งต่อให้โจยอยโจยอยก็โจฮองโจฮองก็มาเป็นโจมอและสุดท้ายก็มาสิ้นสุดที่โจฮวนเรื่องราวมันก็คือการหยั่งรากฝังลึกนะครับของอำนาจที่ตระกูลสุมานั้นได้พร่ำสร้างขึ้นมาสุมาอี้นั้นแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่รับความไว้วางใจมาตั้งแต่ในสมัยของโจโฉครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถดังนั้นตระกูลโจก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้สุมาอี้แต่ว่าสุดท้ายครับนี่ก็คือเรื่องราวการล่มสลายของราชวงศ์วุยถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับรายการสัพเพสามก๊กท่านก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านใดยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งก็เชิญได้นะครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับไปไหนก็อย่าลืมพกร่มนะครับแต่ที่สำคัญครับกำลังใจต้องอยู่ในหัวใจเสมอและผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ